แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในหลายจังหวัดทั่วเมืองไทยในขณะนี้ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอาระยะสถาปัตด หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อรองรับผู้คนได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้สามารถเข้าถึงได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้โดยสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้รายการกิจสะนะถั่ยยกล้อร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จะพาไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลที่สวยงามทรงคุณค่าน่าสนใจและเป็นจุดชมวิวเมืองน่านที่คลาสสิกสวยงามตระการ เป็นอย่างยิ่งที่วัดพระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่านซึ่งรายการกิจสนะโชยกล้อได้ลงพื้นที่ไปถ่ายทํารายการในช่วงก่อนเดือนเมษายนปีนี้ซึ่งเป็นช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกล่าสุดครับ ัดพระาธาตุเขาน้อยตั้งอยู่ที่ตำบลดูใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพศ2 0 3 0หรือเมื่อกว่า530ปีที่ผ่านมามีองค์พระาธาตุเป็นศิลปะพะมา่าผสมล้านนาภายในบรรจุพระเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนยอดดอยเขาน้อยด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองน่านซึ่งสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบของตัวเมืองน่านซึ่งจุดชมวิวหลักอยู่ตังบ,บริเวณองค์พระพุทธมหาอุ ดมมงคลน,นันทบุรีสีน่านเป็นพระพุทธรูปปางยืนประทานพรบนฐานดอกบัวสูง9เมตรครับหมายว่านาขน้อยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครมาจังหวัดน่านนี่ไม่มาไม่ได้นะพระอาจารย์นะเพราะอะไรครับใช่ใช่ก็มีจุดสูงสุดที่จะต้องชมในเมืองน่านก็มีจุดเดียวเท่านั้นเวลาเดินทางมาจากจังหวัดแพร่ก็จะอยู่ซ้ายมือพอดีทางรถเข้าตัวเมืองน่าน เขาต้องแวะขึ้นมาบนวัดพระธาตุเขาน้อยอันดับแรกก็สิ่งที่ควรมาสักการะบูชาก็คือโบราณสถานเก่าแก่<ม>บรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อมาก็มีหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนะสร้างเสร็จภายในวันเดียวเ,เสร็จไวทันใจเลยใช่สักการะบูชาทําอะไรก็อธิษฐานขอให้ได้ดังปรารถนาและนี่นค,คือองค์ยืนนี่นะนองค์ยืนก็เป็นจุดแลนด์มาร์ก ลายม์กข <rí> e> องเมืองเลยนะใช่เราเป็นปังประธานพรเนาะพุทธมหามงคลนันทบุรีสีเมืองน่านและที่น่าประทับใจมากอีกอย่างหนึ่งที่วัดพระธาตุเขาน้อยแห่งนี้เขาก็มีอารยสาปัดเพื่อให้ ทุกคนเข้าถึงได้ด้วยครับเริ่มจากที่จอดรถสําหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นก็มีให้บริการที่บริเวณลานจอดรถบนยอดดอยเขาน้อยและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดต่างๆแม้ว่าจะไปได้อย่างไม่ทั่วถึงทุกจุดแต่ทางวัดก็มีแผนที่จะปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับห้องสุขาสําหรับมนุษย์ล้อครับโอ้เนี่ย แม่ท่านจ้าว่าครับถือว่าเป็นทางลาดที่สอดคล้องนะกับสภาพพื้นที่และการใช้งานก็ได้นี่ก็มีทางลาดที่กว้างมีราวจับ กอ่ภัยสถารับผู้สูงอายุแล้วก็พื้นไม่ลื่น <c oughs> โอ้เยี่ยมเยี่ยมนี่ขอบคุณมากเราได้มีที่จอดรถนะพระอาจารย์นะฮะนี่เป็นช่องวีลแชร์เฉพาะนะ <S <S ถ้าเพิ่มโลกโก้หน่อยก็ดีพระอาจารย์นะ <S <S ใส่โลกโก้หน่อยได้ชัดเจนเลยครับแล้วมันก็สะดวกเลย <S <S ใกล้มาไหว้พระเข้า,ขาเผาบัวสด <S <S ใช่ใช่ใช่อ่าสะดวกห้องน้ำตรงไหนพระอาจารย์ห้องน้ำตรงนู้นนะตรงนู้นโอ้เห็นไหมจอดรถปุ๊บเพราะเขาเดินทางก็ต้องเข้าห้องน้ำเหมอนมาถึงห้องน้ำก่อนเลยไอห้องน้ำอยู่ใกล้ที่โบพระอาจารย์นี่วางผังไว้สุดยอดมาก นี่ันน่าค่อยฝากพระอาจารย์ทำทางลาดเชื่อมมาเลยเนี่ยพระอาจารย์ฮะเนี่ยพระอาจารย์นักพัฒนาเนี่ยฮะมาช่วยกันส่งเสริมสร้างทำทำให้วัดพระธาตุเขาน้อยนี่เป็นที่พักผ่อนท่องเที่ยวด้วยเนี่ยนี่เป็นทางลาดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี้ยที่ผมเรียนอาจารย์พระอาจารย์เนี่ยฮะตรงนี้นี่อันตรายเห็นไหมถ้าตกนี่หัวที่อันตรายแล้วต้องปูนี่เลยจักรยานเลยในยายมุม ส่วนเส้นทางแนะนําสําหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นที่จะมาเที่ยวชมวัดพระาธาตุเขาน้อยจังหวัดน่านเริ่มตั้งแต่จุดจอดรถสาหรับผู้ที่ใช้รถเข็นที่ด้านข้างพระอุโบสถจะมีทางลาดเชื่อมโยงมาถึงพระอุโบสถวัดพระาธาตุเขาน้อยและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดชมวิวเพื่อให้ทุกคนและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงจุดชมทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองน่านได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับวัดพระาธาตุเขาน้อยก็เป็น โบราณสถานเก่าแก่ผู้เมืองน่านก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนชรลาภาพก็เชิญมาสักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีทางสำหรับผู้พิการสะดวกสบายพร้อมทั้งที่จอดรถและก็ห้องน้ำก็มีที่ราวจับปลอดภัยดังนั้นก็ขอเชิญมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุเขาน้อยเพื่อเป็นพุทธบูชา เเพราควมื่อกันลลแล้วครับวัดพระธาตุเผาน้อยจุดชมวิวเมืองน่านอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิมวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านหาโอกาสไปเที่ยวชมกัน,นะครับอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ